หลายคนคงทราบดีนะคะว่าเว็บไซต์หาคู่หรือแอปหาคู่นั้นมีอยู่เยอะมากๆเลย แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ค่ะยังไม่รู้ก็คือเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์หรือแอปแต่ละแอปอะค่ะ มีวัตถุประสงค์ในการหาคู่ที่แตกต่างกัน บางเว็บไซต์หาคู่จริงจัง บางเว็บไซต์หาคู่นอน หาเพื่อนเที่ยวก็มีค่ะ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากหาคู่จริงจัง มองหาความสัมพันธ์ระยะยาว วิธีการหนึ่งที่เจ๋งมากเลยนะคะ นั่นก็คือหาข้อมูลทาง Google นั่นเอง โดยทำการ Search หรือค้นหาข้อมูลในมุมมองของต่างชาตินะคะว่า Top ไฟว์ Thai Dating Sites หรือ Top สิบ Thai Dating Site หรือแอปอะค่ะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้เลือกอ่านผู้รีวิวที่ไม่ได้โฆษณานะคะ นั่นก็มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าจะเป็นข้อมูลรีวิวที่ถูกต้องตามจริงที่สุดค่ะ อย่างเช่นเว็บไซต์นี้นะคะเขาก็บอกว่า ห้า ลำดับแรกที่ดีที่สุดนะคะสำหรับเว็บไซต์หาคู่คนไทย ค้นหาข้อมูลในลักษณะนี้ค่ะ สัก สาม ข้อมูล ห้า ข้อมูล แล้วก็เอามาเปรียบเทียบอ่านรีวิว หรือเอาไปแปลที่ Google Translate ก็ได้ค่ะ เราก็จะเจอได้ว่า หากเราเป็นคนที่หาคู่จริงจังอะเราจะเหมาะกับเว็บไซต์ใด ถ้าอยากได้การแปลแบบสรุปเว็บไซต์ที่ยกตัวอย่างให้ดูข้างต้นนี้นะคะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดจากช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆลำดับต่อมานะคะ ต้องพูดคุยทำความรู้จักกันให้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการหาคู่ออนไลน์นี่เกิดขึ้นได้เสมอว่าข้อมูลอาจจะจริง หรือว่าอาจจะเฟกโกหกหลอกลวงก็ได้นะคะ ขอให้มีวิจารณญาณอย่างมีสติ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กดถูกใจเพจเพื่อรับกำลังใจและความรู้ดีๆได้ค่ะ